มีตารอบตัวมีหัวตาลายเหลืองไอ้โดนใจนั่นเลยนะมองและหน้าลองหน้าจิ้ม จิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรดกินก็จิ้มไม่กินก็จิ้มเออกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออชอบกินชอบกินสับปะรดมีตารอบตัวมีหัวเป็นงูเจ้าชู้เป็นไฟรักใครไม่จริงและทิ้งกันง่ายได้ไม่เอาผู้ชายเป็นสับปะรดรวยถึงรักไม่รวยไม่รักเออรวยถึงรักไม่รวยไม่รักเออผู้ชายไม่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชมผู้ชายถึงกลายพันกันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนที่โดนและใช่พอตีแผ่แบไตก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวนะไม่เลี้ยวแลใครหัวใจซื่อตรงและมั่นคงเรื่อยไปอยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รัก ไม่รวยก็รักเออรวยก็รักไม่รวยก็รักเอออยากเจอ ที่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชมผู้ชายถึงกลายพันกันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนที่โดนและใช่พอตีแผ่แบไตก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวนะไม่เลี้ยวแลใครหัวใจซื่อตรงและมั่นคงเรื่อยไปอยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักไม่รวยก็รักเออรวยก็รัก ไม่รวยก็รักเธอ อยากเจอที่เป็นสับปะรด
ขอบคุณครับกับลูกทุ่งร่มแดงนะครับโรงเรียนสันกำแพงนะครับพบกันต่อเนื่องทีเดียวขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับกับท่านอาจารย์นะครับและก็ท่านผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนสันกำแพงที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของงานฤดูหนาวและงานของดีผลิตภัณฑ์ชุมชนอำเภอสันกำแพงในปีนี้นะครับเป็นครั้งที่สิบเจ็ดแล้วเป็นอย่างดีตลอดมานะครับและสำหรับลูกทุ่งร่มแดงนะครับประชาสัมพันธ์ให้ทราบไว้ก่อนนะว่าจะได้เข้าประกวดรายการชิงช้าสวรรค์ในเดือนมกราคมนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอเสียงปรบมือจากพี่น้องชาวอำเภอสันกำแพงเป็นกำลังใจให้กับลูกทุ่งร่มแดงสันกำแพงด้วยครับ และอย่าลืมนะครับช่องทางในการติดตามของการประกวดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Facebook นะครับติดตามกันด้วยเดี๋ยวนะครับทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอสันกำแพงจะประชาสัมพันธ์ให้กับท่านได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ